สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมทุกทุกท่าน เผยที่มาพระเกศาทรงใหม่เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา เสด็จออกแทนพระองค์ พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี
กรมหมื่น
สุทธานารีนาถ ณ วังเทเวศ ทรงประกอบพิธีบวงสรวง เนื่องในเทศกาลตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การนี้ทรงฉลองพระองค์กี่เผาและทรงปรากฏพระวรกายด้วยพระเกศาทรงใหม่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพระเกศาทรงใหม่ของพระองค์ถูกกล่าวเป็นอย่างยิ่งกับทรงพระเกศาที่เป็นลักษณะรองทรงที่ไม่ค่อยได้เห็นมาก่อน เรื่องนี้ เฟซบุ๊ก แฟนเพจเรารักสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาเปิดเผยว่า ปัจจุบันทูลกระหม่อมภาทรงดำรงตำแหน่งเสนาธิการกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ จึงทรงไว้พระเกศาตามระเบียบนายทหารราชวัลลภรักษาพระองค์ เรียนมาเพื่อให้ทุกคนได้ทราบ ทั้งนี้เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศเรื่องให้โอนข้าราชการฝ่ายอัยการเป็นข้าราชการฝ่ายใน พระองค์ฝ่ายทหารและพระราชทานยศทหาร โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้พลโทหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา อัยการผู้เชี่ยวชาญ สำนักงานอัยการภาคสอง ทรงดำรงตำแหน่งเสนาธิการกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ โดยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์อัตราพลเอก และพระราชทานยศเป็นพลเอกหญิง ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรับชมข่าวสาร ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ